สวัสดีค่ะ พบกับ Ammie Me Ma Show อีกแล้วนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ มาเป็นแหนมปั้นก้อนอย่างนี้เลยค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ True Unboxing ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเจ้าน้องอันเนี้ยคือโอ้โหนี่แอมยกไม่ขึ้นเลยนะคะ นี่ไม่ได้ acting เลยนะ คืออันเนี้ยมันหนักมาก หนักมากจริงๆ แอมก็รู้สึกว่าด้วยน้ำหนักเขาที่มันเยอะขนาดเนี้ยเขาก็เลยจำเป็นจะต้องแพ็คให้มันแบบค่อนข้างแน่นหนามากๆเลยค่ะ ซึ่งการแพ็คแบบเนี้ยก็โอเคมากเลยนะคะ อ่ะโอเค ตัดออกมาก็จะมี ซองหลุยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นใบเสร็จค่ะปกติ อันนี้ก็คือจะมีบับเบิ้ลห่ออีกชั้นหนึ่ง <sighs> เหนื่อย บ้าบอหนักมากจริงๆ อ่ะค่ะ ที่ตัวกล่องนะคะ ก็ จะเป็นกล่องแข็งๆเนาะ มาพร้อมกับริบบิ้น แล้วก็อันนี้ที่ใส่การ์ดพร้อมกับอันนี้เป็น tag นะคะ tag เขาก็ใส่ถุงซิปล็อกมาด้วย สินค้าอันนี้ก็คือ box set หนังสือ City Guide 15 เล่มด้วยกันนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็เปิดฝาข้างบนออกมาแบบนี้ ว้าว ดูกล่องอลังการมาก ทุกคนดู ก่อนอื่นนะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่ากล่องใบนี้เขาทำมาจากไม้นะคะ แล้วก็ทาด้วยแลกเกอร์เนี่ย เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะมีความมันความเงาค่อนข้างมากเลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของ lv นะคะ louis vuitton City Guide ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นครึ่งนึงแบบนี้ เดี๋ยวขยับให้ดู นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ แช่เด้ เฮ้ย สวยมากเลยอะ ดูความไล่สีของเขาด้วย โอเคค่ะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็น limited box set นะคะ คือโดยปกติเนี่ย ทาง Louis Vuitton เนี่ยเขาก็จะขายเล่มละ 1,200 อยู่แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยเขามาทำเป็น box set เห็นไหมคะ อย่างที่บอกไปว่า 15 เล่ม เมื่อกี้แอมนับได้ 16 ก็คือจะมีสมุดพิเศษนะคะ จะเป็นสมุดโน้ตที่เขาให้เพิ่มมาค่ะ เพราะฉะนั้นทาง box set เนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด 16 เล่มด้วยกันนะคะ และดูความน่ารักของเขานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าที่แอมบอกว่ามันไล่สีมาแบบนี้ คือไม่ใช่แค่ที่สันนะคะ ที่ตัวกระดาษอะตัวหนังสือก็คือเป็นสีเดียวกันกับสันปกตรงนี้เลยค่ะทุกคนนี่ ค่ะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็น City Guide อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะเป็นหนังสือท่องเที่ยวที่แบบว่าเหมือนประเทศไหนเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเหมือนเป็นหนังสือท่องเที่ยวทั่วไปอะค่ะ แต่อันนี้ก็คือด้วยความที่แบบเป็น louis vuitton เนอะเขาก็เลยมีแบบมีลูกเล่น มีความน่ารัก มีกิมมิคอะไรมาค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวแอมจะลองหยิบมาให้ดูสักเล่มหนึ่งนะคะอ่ะ อันนี้นะคะก็คือ London Louis Vuitton City Guide นะคะ อย่างที่แอมบอกไปค่ะว่าด้านข้างขอบกระดาษเนี่ยเขาก็คือจะทำเป็นสีเดียวกันกับปกกับตัวอักษรตรงนี้นะคะ ที่ปกเนี่ยก็คือน่าจะเป็นกระดาษแข็ง แล้วก็ texture เนี่ยสัมผัสไปแล้วน่าจะเป็นผ้านะคะ สัมผัสได้เหมือนเป็นผ้า ส่วนตรงคำว่าลอนดอนเนี่ยนะคะ พอเราลูบไปเนี่ยเขาก็จะมีความนูนอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูด้านในคร่าวๆนะคะ ค่ะในหนังสือนะคะ กระดาษเขาเนี่ยก็จะเป็นกระดาษที่แบบค่อนข้างบางนะคะ กระดาษไม่หนาเลย แล้วก็ จะไม่ใช่หนังสือที่เป็นสีสีนะคะ ทุกคนจะมีแค่แบบสีดำสีขาวดำเนาะแล้วก็เป็นสีที่แต่ละเล่มอะค่ะ อย่างอันเนี้ยสีม่วงเนี่ย เขาก็จะมีสีม่วงแทรกมาด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็สีม่วง ที่ท้ายเล่มนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบนี้เหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆนะคะ เผื่อแบบว่าเวลาถ้าเราอ่านแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาตรงไอ้กระดาษอันนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบสติกเกอร์นะเป็นกระดาษสติกเกอร์นะคะ คือเราสามารถแกะแล้วก็ไปแปะได้ อาจจะประมาณว่าแบบอ่านแล้วเราสนใจว่าเราอยากไปที่นี่เราทำ mark ไว้ทำสัญลักษณ์ไว้แล้วก็เอาสติกเกอร์เนี้ยไปแปะตามที่หน้าหนังสือพวกนี้ได้นะคะ อย่างบางเล่มนะคะเขาก็จะมีการเชิญนักเขียนนะคะ มาเขียนก็คือเหมือนมาบอกเล่าเรื่องราวมาชักชวนให้เราแบบ ไป ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาแบบว่าเหมือน recommend หรือว่าเหมือนแนะนำไว้นะคะ หรือแม้แต่บางเล่มนะคะเขาก็จะมีการให้ช่างภาพอะค่ะถ่ายรูปภาพที่ไม่เคยตีพิมพ์ที่ไหนมาก่อนนะคะ เป็นมุมมองที่แบบเหมือนแตกต่างแล้วก็แปลกใหม่เงี้ยก็จะมาอยู่ในหนังสือ City Guide อันนี้เหมือนกันค่ะ ปรากนะคะ ของปรากเนี่ยก็จะเป็นสีเหมือนแบบสีชมพู นี่ชมพูบานเย็นบานเย็นนิดนึง ขอบก็คือจะเป็นสีเดียวกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงสติกเกอร์ด้านหลังก็คือจะเป็นสีเดียวกันกับหนังสือเลยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะเนี่ยครั้งแรกที่เราด้วยความที่กระดาษเขาค่อนข้างบางมากนะคะ มันก็จะติด เห็นไหมคะ จะติดเป็นแบบ ปื้ดๆอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ เนี่ยค่ะ พอมาเป็นสีชมพูปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ โอเค อย่างรูปในเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูอย่างนี้ค่ะ ค่ะ แอมจะไล่ให้ดูนะคะว่า 15 ประเทศมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ที่เขาเรียงมานะคะ เริ่มจากลอนดอน ปราก โตเกียว ลอสแองเจลิสนะคะ ไทเป มิลาน ปักกิ่ง เม็กซิโกซิตี้นะคะ เบอร์ลิน โรม แล้วก็นิวยอร์ก เคปทาวน์นะคะ ก็คือแอฟริกาใต้นั่นเองค่ะ เซี่ยงไฮ้ ซิดนีย์ ปารีสค่ะ เล่มสุดท้ายอันนี้จะเป็นโน้ตนะคะ เดี๋ยวแอมจะ ดึง มาให้เพื่อนๆลองดูกันค่ะ ดูขนาดสมุดโน้ตยังมีความแบบว้าว ด้านข้างนะคะเขาก็จะเขียนไว้เลยค่ะว่าเป็นโน้ต Louis Vuitton City Guide ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์ LV ด้านในก็จะเป็นกระดาษโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีเส้นไม่มีอะไร จริงๆเจ้ากล่อง box set อันนี้นะคะ เขาจะมีมาด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะคะ สีแรกก็คือสีน้ำเงินซิดนีย์ สีเขียวแคปทาวน์สีเหลืองโรม สีส้มเบอร์ลิน และสีชมพูไทเปค่ะ อันนี้คือชื่อสีที่ทาง Louis Vuitton เขาตั้งไว้นะคะ แต่อันนี้คือที่แอมเลือกมาก็คือจะเป็นสีส้มเบอร์ลินค่ะ จะเอาจริงจะบอกว่าแอมเลือกก็ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันไม่ได้มีให้แอมเลือก คือตอนที่แอมสั่งเนี่ย สีที่มีอยู่ก็คือเป็นสีส้มนะคะ แต่ว่าจริงๆแอมก็คืออยากได้สีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีของ ก็โอเค สีส้มก็ได้อยู่ ก็สวยดีค่ะกล่องนะคะอย่างที่แอมบอกไปค่ะว่าในเว็บไซต์นะคะ เขาบอกว่ากล่องเนี่ยทำมาจากไม้ แล้วก็เคลือบด้วยแลกเกอร์นะคะ มันก็เลยมีความเงาวาวมากๆ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยค่ะ พอเราจับไปนิดนึงเนี่ย มันก็จะเห็นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างชัดนะคะ เพื่อนๆก็ต้องคอยเช็ดทำความสะอาดดูนะคะ ส่วนด้านในนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าเป็นไม้เนี่ย แต่ด้านในอ่ะน่าจะเคลือบด้วยวัสดุอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ดูแล้วเหมือนเป็นหนังนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หนัง สังเกตดูนะคะ มันจะเหมือนแบบ เหมือนเป็นลายของหนังเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงฝากับตรงตัวเนี่ย คือกล่องเนี่ยเขาเป็น magnet นะคะ ทุกคนดู เห็นไหมคะ คือที่แรกแอมก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วแบบมันปิดอยู่ได้ยังไงอ่ะ คือเนี่ยมันเป็น magnet ดูดแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เพราะว่าด้วย ตัวกล่องกับตัวฝาเนี่ย คือเขาเรียบไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่มันจะอยู่ก็คือดูดกันแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ลองไปตามดูในเว็บไซต์ หรือว่าลองเข้าไปดูในช็อปไปลองดูของจริงก่อนก็ได้นะคะ แต่สำหรับโดยส่วนตัวแอมแล้วเนี่ยแอมรู้สึกว่าในราคานี้นะคะกับCity Guide Box Set อันนี้นะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาทีเดียวค่ะ ยิ่งใครที่ชอบการท่องเที่ยวนะคะ ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ด้วยข้อมูลที่ทางหลุยเขาได้คัดสรรมานะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้ชอบท่องเที่ยวเท่าไหร่ ไม่ได้อยากได้ข้อมูลจากใน City Guide เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถซื้อมาเป็นของแต่งบ้านได้นะคะ เพื่อนๆลองดูไม่ว่าจะเป็นกล่อง box set หรือแม้แต่ตัวหนังสืออันเนี้ย คือแอมรู้สึกว่าถ้าเราเอามาแต่งบ้านหรือว่าใช้เป็นของแต่งบ้านของหลุยอย่างเงี้ย ด้วยราคาเนี่ยแอมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังสมเหตุสมผล แล้วก็ยังสามารถซื้อได้อยู่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้แอมก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าแอมจะมารีวิวอะไรมา unbox อะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ โอเคงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับไปเที่ยวกัน ไปค่ะ ปิดฝาค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย oh my god oh my god อุ้ยนางกระโดดเองอะ
เก่งเก่งเก่ง
เล่เล่เดี๋ยวหล่น